ปกตินะวัยทองสองขวบอะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เขาแบบกำลังสร้างตัวตนใช่ไหมยามเนาะเออนะคะเด็กๆอะค่ะพอช่วงแบบเข้าประมาณสักปีครึ่งสองปีเริ่มละนะเวลาเราจะทำอะไรบอกซ้ายไปขวานะคะเออ
จะไม่หรือ no ตลอดเวลา
ใช
ไอ้บอยทำอะไรไม่ไม่
่
no no ตลอดเวลานะคะเป็นใบทอง
ใช่นะคะ นะเวลาเราเป็นแม่เราก็ต้องอย่าแปลความหมายที่เขาพูดว่าไม่ไม่ไม่แปลว่าเขาต่อต้านเรานะถ้าเราแปลอย่างนี้เราจะเครียดเออเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยลูกทำไมแบบต่อต้านเรามากเลยเนี่ยเราอุตส่าห์แบบเลี้ยงดูอย่างดีมาตั้งสองปีจู่ๆลูกแบบบอกอะไรไม่ไม่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้แปลว่าลูกเราก้าวร้าวอะไรนะคะเพียงแต่เขาต้องการให้เราฟังเขาว่าเขายังมีตัวตนอยู่นะเออนะคะอยากแสดงความคิดเห็นแค่นั้นนะคะนะสิ่งที่เราทำก็คือว่าหลีกเลี่ยงการปะทะซึ่งแบบไม่จำเป็นอ่านะคะอย่างเช่นสมมุติเรารู้อยู่แล้วว่าลูกจะต้องทำสิ่งนี้อ่านะเราก็อาจจะให้กำหนดการการเลือกเช่นนะคะนะอยากจะอาบน้ำก่อนหรือแปรงฟันก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้เขาได้เลือกเล็กๆน้อยๆนะคะเขาก็จะได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขามีตัวตนตรงนั้นนะอ่านะคะแล้วถ้าเขาเลือกแล้วเราต้องให้ทำตามนั้นจริงๆนะเดี๋ยวไม่งั้นเนี่ยคำเราจะไม่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ